สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสมบอย Channel แล้วอยู่กับผมสมบอยเช่นเคยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีวันพุธแบบนี้ครับน้องๆครับแหม่เป็นไงกันบ้างครับช่วงนี้ครับโอ้โหนะห่างหายกับเกม Garry's Mod กันไปหลายวันเลยทีเดียวนะครับอ่ะนะครับและสำหรับวันนี้นะครับโอ้โหนี่ครับตัวละครนะฮะเทรเวอร์เดสันนะครับแล้วก็ตัวละครอื่นๆนะฮะมายืนรออยู่ด้านหลังกันเยอะแยะเลยทีเดียวนะครับแหมนะสำหรับคอนเทนต์วันนี้นะครับพี่สมบอยนะครับเห็นน้องๆหลายคนก็ถามกันเข้ามานะครับว่าอยากจะให้ทำคอนเทนต์นะครับเกี่ยวกับการรวมร่างตัวละครดูบ้างนะครับโอ้โหนะก็เรียกได้ว่านะครับพี่สมบอยไม่ได้ทำการรวมร่างกันนานเลยทีเดียวนะครับอ่ะนะครับเป็นว่านะครับเดี๋ยวคลิปนี้นะครับเรามาลองดูกันดีกว่านะครับว่าตัวละครตัวไหนนะครับที่รวมร่างกันออกมาแล้วดูน่าสนใจบ้างนะครับนะจะสนุกกันสักแค่ไหนครับเดี๋ยวตามไปดูกันเลยดีกว่า มาครับสำหรับตัวละครตัวแรกนะครับที่พี่สบอยนะฮะอยากจะลองเอามารวมร่างกับตัวอื่นดูนะครับก็คือเจ้า Giant Puppeteer นี่เองนะครับอ่ะนะครับสำหรับตัวละครที่เราจะลองเอามารวมดูด้วยนะครับพี่สบอยขอเลือกเป็นเอ่อ Giant with Red Dot นะครับมาเลยนะฮะโอ้โห เดี๋ยวนะ Red Dot มาถึงนี่ก็มาพ่นลำแสงใส่เลยนะครับอ้าวนะให้ตัว Puppeteer เป็นตัวหลักนะครับลองดูนะฮะจะเป็นยังไง ปัง เอาครับ โอ้โหอะไรครับนี่ Giant Puppeteer นะครับกลายร่างมาเป็นใส่ ใส่กางเกงด้วยนะ <laughs> นี่นะฮะโอ้มาใส่กางเกงแล้วนะครับ Giant Puppeteer เรานะฮะเริ่มมีความเป็นแฟชั่นมากขึ้นนะครับโอ้โหเนี่ยแล้วลำตัวนะมีการผสมผสานสีกันนะครับระหว่างสีน้ำเงินกับสีแดงนะฮะรวมถึงสีดำด้วยนะครับโอ้นี่ฮะเขาเรียกว่าเป็นสไตล์หล่อเท่แบบใหม่ของ Giant Puppeteer นะฮะ อ่ะนะฮะพี่สมบอยก็เดี๋ยวจะลองให้ ที เอส เป็นตัวหลักดูบ้างนะครับเอาครับเฮ้ยเฮ้ย อะไรครับนี่ โอ้เดี๋ยวนะฮะ หัว Puppeteer นี่กลายเป็นหัวนกยักษ์ไปอยู่ด้านบนแบบนี้นะครับโอ้แล้วมีปีกสยายลงมาแบบนี้นะฮะเดี๋ยวพี่สมบอยขอลองย่อร่างให้เล็กลงหน่อยนะครับ <laughs> เดี๋ยวนะ นี่นะฮะโอ้ดูเหมือนนกเพนกวินเลยครับ โอ้ นี่นะครับมีปีกด้านข้างแบบนี้นะฮะแล้วมีหน้าของอ่าทรีเฮดนะครับแอบซ่อนอยู่ด้านในแบบนี้นะฮะโอ้โหกลายเป็นนกเพนกวินไปแต่ทันทีเลยนะครับสำหรับทรีเฮดนะครับกับ Puppeteer นะฮะ เอาถ้าทีนี้ลองให้ทรีเฮดรวมร่างกับทางด้าน Giant Red Dot บ้างนะครับ โอ้โหนะฮะลักษณะจะคล้ายๆกับทางด้าน Puppeteer เมื่อครู่นี้เลยนะครับคือจะกลายเป็นอะไรก็ไม่รู้นะครับเดี๋ยวเราต้องย่อดูกันหน่อยนะ อ้าวมาแล้วนะฮะย่อให้ดูแล้วนะครับ ดูเหมือนว่าตอนนี้นะครับ จะเหมือนเป็นก้อนเนื้ออะไรบางอย่างนะฮะที่มีมือ แบบนี้นะครับโอ้ดูไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับสำหรับการรวมร่างของ Tree Head กับเอ่อ Giant with Red Dot นะครับแหมประหลาดกันเลยทีเดียวนะฮะ อ่ะเอาครับสำหรับรอบนี้นะครับขอรวมร่างนะครับระหว่าง behemoth นะครับกับ Tree Head ดูบ้างนะครับว่าจะออกมาเป็นยังไงนะครับอ่ะให้ behemoth เป็นตัวหลักก่อนนะฮะไปเลย ปึ้ง โอ้โห อะไรครับนี่ โอ้นี่กลายเป็น behemoth มีปีกหรือเปล่าครับ โอ้เดี๋ยวนะฮะ <laughs> มือแขนยาวนะครับยื่นออกมาแบบนี้เลยนะครับ behemoth เรานะฮะโอ้แล้วส่วนหัวของ behemoth ครับ อะไรครับนี่ Tree Head นะครับหัวทะลุออกมาจากปากของ behemoth แบบนี้นะครับ <laughs> นะน่าจะเป็นอาอาการที่นะครับหลังจากที่ behemoth นะครับทำการกิน Tree Head เข้าไปนะครับเดี๋ยวพี่สบอยขอย่อให้เล็กหน่อยนะครับจะได้ดูกันชัดๆนะฮะ อ่ะนี่ครับแบบนี้เลยนะครับโอ้โหกลายเป็น behemoth มีแขนงอกเพิ่มขึ้นมานะฮะแล้วอ่ะแล้วหัว Tree Head มาออกที่ตูดอะไรของ behemoth อีกตัวนึงครับนี่โอ้โหนี่นะฮะแบบสภาพดูไม่ได้กันเลยทีเดียวนะครับผม เอาละครับตัวละครอีกประเภทหนึ่งนะครับที่พี่สบอยลองรวมร่างแล้วก็ดูมีความแปลกตาดีนะครับก็คือการรวมระหว่าง megahorn นะครับกับ Great Mother Megaphone นะฮะโดยให้ทางด้าน megahorn เป็นตัวหลักนะครับและ Great Mother Megaphone จะรวมร่างเข้าไปรอดูกันเลยครับ ปัง อู้นี่ครับ นี่ฮะ กลายเป็นอสูรยักษ์หัวลำโพงสายพันธุ์ใหม่นะครับ โอ้นี่นะครับดูกันให้ดีนะครับ นี่ฮะเป็นตัวกลมๆแบบนี้นะครับ และที่ด้านล่างของมันนะครับ โอ้นี่ครับ มีปากของเมกะโฟนแบบนี้ยื่นอยู่นะฮะ โอ้โหนี่ครับก็เรียกได้ว่าครับกลายเป็นเปรตหัวลำโพงแบบยักษ์สายพันธุ์ใหม่กันเลยทีเดียวนะครับแหมน้องๆช่วยตั้งชื่อให้ตัวนี้หน่อยแล้วกันนะครับว่าชื่ออะไรดีนะฮะ เอาละตัวละครอีกคู่หนึ่งนะครับที่รวมร่างกันแล้วนะครับก็ดูมีความแปลกตาดีนะครับก็คือการรวมร่างนะครับระหว่าง Funny Fear นะครับกับทางด้าน Giant Red Dot นะฮะนี่นะฮะโดยทางด้าน Funny Fear นะครับเป็นตัวหลักนะฮะ แล้วก็ Red Dot มารวมปึ้ง อ่านี่นะครับโอ้โหตอนแรกนะครับพี่สมบอยเห็นแบบนี้ครับก็นึกว่าก้อนเนื้ออะไรธรรมดาธรรมดานะครับแต่ว่าเราสามารถยกมันขึ้นมาได้แบบนี้นะครับ นี่ครับ โอ้โหอาจจะเป็น Funny Fear นะฮะเฟสห้าก็ได้นะครับ <laughs> นี่นะฮะเหมือนจะมีขามีแขนเพิ่มเข้ามานะครับ โอ้โหนะก็เรียกว่านะครับมีความแปลกตาเพิ่มขึ้นมานั่นเองครับสำหรับการรวมร่างแบบนี้นะฮะ มาครับอีกตัวหนึ่งนะครับที่ดูแล้วนะครับรวมแล้วก็มีความฮาอยู่เหมือนกันนะครับก็คือการรวมระหว่างเปรตหัวไฟจราจรนะครับกับทางด้าน Great Mother Megaphone ปัง นี่นะฮะ โอ้โหกลายเป็นเปรตขาสั้นไปแล้วนะครับ กลายเป็นเปรตคนแคระนะครับคุณแม่เรานะฮะโดนย่อส่วนมาแบบนี้นะฮะอ่ะเดี๋ยวลองปล่อยให้เดินหน่อยครับจะเป็นไงครับ เอาครับเปรตขาสั้นนะฮะ <laughs> นี่นะโดนย่อความสูงลงมาแบบนี้นะคุณแม่เรานะครับแม่กลายเป็นคนแคระไปโดยปริยายกันเลยทีเดียวนะฮะ เอานะครับแม่คุณแม่บอกนะฮะทำไมต้องบูลลี่ฉันด้วยนะฮะ <laughs> แม่นะครับช่วงนี้นะครับคุณแม่เขาร้องขอมานะครับบอกว่าเออหนาวนะครับไม่ค่อยมีเสื้อผ้าใส่เลยนะครับ <laughs> นี่นะคุณแม่ไม่มีชุดใส่อ้าวเดี๋ยวพี่สมบอยนะครับซื้อชุดมาให้คุณแม่ใหม่เลยนะครับเป็นชุดคลุมสีดำนะครับคุณแม่ลองใส่ดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ ปัง <laughs> เอาละครับนี่ครับคุณแม่เรามีเสื้อผ้าใส่แล้วนะครับตอนนี้นะครับ <laughs> ชุดคลุมดำมาเลยทีเดียวนะครับคุณแม่ครับแหมชอบไหมครับคุณแม่ครับชุดนี้ครับสวยไหมครับ เออจะดีเหรอครับพี่สมบอยคะชุดนี้มันดูแปลกๆนะคะเนี่ย อ่านะฮะนี่ครับก็เป็นประมาณนี้นะครับการรวมร่างนะครับของคุณแม่กับทางด้าน Hexapod Giant นะครับกลายเป็นคุณแม่ใส่ชุดดำกันเลยทีเดียวนะครับเนี่ย มาครับการรวมร่างคู่ต่อไปนะครับก็ยังคงหนีไม่พ้นนะฮะคุณแม่ Great Mother Megaphone นะฮะแหมช่วงนี้ top form จริงนะครับรอบนี้นะครับพี่สบอยนะครับให้ทางด้าน Siren Head สองจุดศูนย์ ครับเป็นตัวหลักนะครับรวมร่างกับคุณแม่ครับเดี๋ยวดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไง ปัง <laughs> นี่นะครับคุณแม่เรานะฮะคุณแม่เรากลายเป็นหม้อหุงข้าวไปแล้วนะครับ <laughs> ตัวกลมมาเลยทีเดียวนะครับโอ้โหนะแล้วลำโพงก็หัวทิ่มดินแบบนั้นนะครับถ้าเรายกคุณแม่ขึ้นมาจากพื้นนะเราก็จะเห็นในส่วนที่เป็นขาอะไรแบบนี้นะครับ เราลองปล่อยให้คุณแม่เวอร์ชันนี้เคลื่อนไหวดูบ้างครับจะเป็นยังไงครับ <laughs> นี่มันหุ่นยนต์ดูดฝุ่นหรือเปล่าก็นี่ เอาละครับกำลังดูดทำความสะอาดพื้นอยู่นะครับคุณแม่เวอร์ชันนี้นะครับโอ้ช่างน่าน้อยใจจริงนะฮะ เอาละครับเดี๋ยวเราจะส่งท้ายนะฮะการรวมร่างตัวละครนะฮะด้วยคู่นี้บ้างนะครับ behemoth นะฮะรวมร่างกับคุณแม่นะครับจะเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวมาดูกัน ปัง โอ้เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะฮะโอ้แล้วทำไมลำโพงของคุณแม่กลายเป็นปากเบ้แบบนี้ล่ะครับ โอ้เดี๋ยวนะฮะ นี่มองดีๆนี่เหมือนพวกปลาทะเลน้ำลึกที่หน้าตาน่าเกลียดน่ากลัวกันเลยทีเดียวนะครับเนี่ย นะฮะเอาละครับโอ้โหนะฮะ behemoth นะฮะรวมร่างกับคุณแม่ Great Mother Megaphone นะฮะกลายมาเป็นอะไรก็ไม่รู้นะครับแหมน้องๆลองดูแล้วก็ลองเอ่อคอมเมนต์กันหน่อยนะว่ามันเป็นตัวอะไร นะฮะ อ่ะนะฮะโอ้โหวันนี้นะครับก็เรียกได้ว่านะครับใช้งานคุณแม่ Great Mother Megaphone กันคุ้มเลยทีเดียวนะครับโอ้ยยังไงก็ต้องขอขอบคุณคุณแม่ด้วยนะครับขอบคุณมากเลยนะครับ เอาละครับและสำหรับคลิปการรวมร่างตัวละครวันนี้นะครับก็ได้หมดเวลาลงแล้วนะครับโอ้โหนะฮะน้องๆดูแล้วเป็นไงกันบ้างครับชอบตัวละครตัวไหนกันบ้างนะฮะก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่สมบอยกันหน่อยแล้วกันนะฮะเอาละครับสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าเกิดชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พี่สมบอยด้วยนะครับใครยังไม่ติดตามช่องสมบอยนะครับอย่าลืมกดติดตามที่ด้านบนนี้ให้ด้วยนะครับ ครับและสำหรับวันนี้นะครับก็ได้หมดเวลาลงแล้วนะครับขอบคุณน้องๆทุกคนนะฮะที่ติดตามดูช่องสมบอยกันโดยตลอดนะครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมติดตามดูกันต่อด้วยละกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนแล้วนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ